สวัสดีครับผม
บอกไปนั่ง โอ้
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป
ต้องไปนั่งหน้ามา
ปลวกแดงระยองนะครับผม
นั่งน้ำแน่
กูเส้นยังซื้ออย่างมาสู้กิน
ไอ้อันได้ทอดปลาสลิดกับมัน ถุงม่วงไหม
ทอดปลาสมบ่
บ่ปลาสลิดโอ้ยสลิดสลิดจะมาเรียนใช่ปลา
ที่นี่สมว่าสมยังเนี่ย
ใส่เบิ่งเราโซ่อยู่ โอ
อันสมม่วงกับบักพริกน้อย
้
มาหอดตั้งแต่หกโมงกว่ารถตู้บ่ทันได้มากันเลยให้กระเจ้าวนพากันไปซื้อแล้วกินอยู่ตลาดแค่หาไหนแนวที่หลายหลายถือความ
อืม ผมก็ซื้อปิ้งไก่ครับมันปิ้งตับครับมัน
สมว่า
จำเจียว
ขอแค่หาที่ถืออยู่ละอันตลาดแค่หาไหม
แค่หาบางพี่
เนี่ย แค่หาสมุทรปราการ นี่แค่หาคอนแก่นนี่
บ่
สมว่าห่อละเจ็ดบาทข่อยงง นี่แนวถือถือมาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันก่อนที่เดินทาง นี่โอ้ สมพ่อเจ็ดบาทละ
โอ้คือเป็นตาแซ่บแต่ว่า
แซ่บแซ่บ คิดอยากคิดอยากก้อยสมว่าเอ้ยคิดอยากคุยกัน
อ่ะขอได้บ้างหนึ่ง ขอขอตาม
หาเห็นอย่าง
ไปของน้
แกแกแกมาแกมา
ไม่ได้
ตามดิ
นี่นะครับผม
สวัสดีคุณก้องวายูด้วยนะคะ
อันนี้ สมบัว
โอ้ย มันก็สมพอ
สวัสดีครับผม
เจ็ดบาทละพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแน่เดี๋ยวไปตองตะบาห่อหนึ่งเอารถ
อืม
อื
พอละเจ็ดบ่
ม
มาครับพี่อาร์มสวัสดีครับ
วันนี้เราจะไป
ห่อละเจ็ดบาทเบิ่งแน่พุ่นละ
อย่างน้อย
เขาจะไปใส่มาแรกนี่
มาเรียกนี่เขาสิไประยอง
ระยองปลวกแดงนะคะ
ปลวกแดงระยองนะครับผมร้านอะไรนี่
อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เนาะ
เป็นงานด่าจะเป็นงานฟรี
ร้านอีอย่างคุณก้องวายู
ว่าน่าจะเป็นร้านร้านร้าน
เอาเนี่ยกล้อง
ร้านนั่นแอบสังกะสี
เอา
เราไม่ฮะละ แอบสังกะสีน่าจะเป็นแอบสังกะสีเป็นบ่
ตัดใหม่กันสุ
คือว่างานฟรี
ร้านอีอย่างกันจะไม่ได้หูอยู่
จังไดก็ฝาก
เว้ยเป็นคนเบาละพี่ดิ
จาก
ไปอยู่ไกลอยู่ไกลกันมาเป็นกำลังใจให้เลยนะครับพี่น้อง ปลวกแดงระยองนะครับผมแถวแถวนั้นแหละครับผม
ไม่นานมากินดิบเป็นปะ อืมงั้น
ก็ถ้าเดินทางย่ามมือเก่าย่ามใดนี่มาเบอร์อร่อยพี่น้องนี่ ศิลปินเฮากับสิว่าสื่อแนวกินก่อนเป็นอะไรบอยเจอใครนี่สวัสดีนะคุณพี่ พี่สาวคนสวยนี่แต่ละคนก็คือสิมุ่งหน้าไปถ้ามองนี่อย่างเดียวค่ะย่ามมือเก่านี่พี่น้องก่อนเดินทางนี่ ก็จะมาซื้อกับข้าวนะคะกินระหว่าง เดินทางนะคะนี่ ได้อะไรกินน้องสีแกม
ตับอ่ะ
เอ้ยตับอีหยังเนาะจ้าเฮ้ยสิกินหลายใหม่แถว ข้าวเหนียวสองห่อสามห่อเลยเหรอ กินเยอะเกิน สวัสดีพี่กีด้วยนะคะสวัสดีตอนเช้า
Morning ครับทุกคน
พี่บอลล่ะ
พี่บอลไปแข่งแล้วพี่บอลไป
วันไหน
พี่บอลเดินทางแล้วเมื่อคืนนี้
พี่บอลเหรอ
ไม่ไปที่กรุงเทพก่อน
ถ้าชนะก็ไปกับพี่น้อง
เออถามหาแต่ผู้เดียว
ตามหาจะผู้เดียว
กิจกรรมตอนเช้านะคะก่อนขึ้นรถก็คือต้อง
เติมพลังนะครับ
หาของกินก่อนนะคะ
บ่มีเงินค่ะ พี่แม่กับพี่กับมี
ลีโอได้อะไรฮะตอนเช้านี้
วันดีค่ะ เอาบ่มีค่ะ
เออ พูดใหญ่ๆกินหน่อยๆบัดพูดหน่อยๆบัดซื้อหลายๆ
ให้แมว
นี่อร่อย พี่กีอยากกินเยอะสิโอ
เกมนี้กี่ไม้อันนี้ไม้เดียว
้
เก้าสิบห้าค่ะ
กินนิดเดียว
ข้าวครึ่งห่อ
ขนมสามไม้แล้วข้าวห่อหนึ่ง เท่าไหร่ครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ละคน นี่นะคะกิจกรรมตอนเช้าของเราก่อนขึ้นรถ ก็ต้องมาบึ้สของกินพี่แม
ดูสกอร์กิ่นข้าวก่อนครับหมูโป้งหมูปิ้งพี่น้อง
เป็นยังไง อืมแต่ละคน ไปเราไปขึ้นรถ เขาก็จะไปขึ้นรถขึ้นเอาเลยแล้วบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
กูชิมมาแล้วนะ
ก็คืออะไร ผู้จิ้นสั่งก็กลับมาแล้ว
สวัสดีค่ะนุกสวัสดีค่ะ
พี่น้องจะไปไหนไปซื้อน้ำหรอ รถตู้แดนรถตู้ศิลปินก็มาครบกันแล้วนะคะนี่เด้อนี่ บอดกะบินไปแล้วเด้อไปถ่ายอยู่ กรุงเทพแล้ว เราจะพามาเบิ่งเด็กหน่อยมาซื้อน้ำต่อไปกิน เพิ่นว่ากินดอกน้ำเปล่า น้ำหยังนะ กินแต่น้ำมันอื่น ตะระมือตะระเด น้ำเปล่าเพิ่นบ่อยากบ่หยังดอกเพิ่นกินแต่น้ำบ่เปล่า
ปื้อคลิปนี้กี่นาทีนี่คะ
ของก็สามนาทีหนึ่งหนู นี่ เอออันนี้ก็ต้องเป็นน้ำ
ข้าเจ้าสีอันนี้
อันนี้ก็ต้องเป็นน้ำหลิงสูงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำเอียงแล้วน้ำลิง
น้ำหลิงสูง
อืมเอาไปทั่ว
งงมาก พี่ปอกกี้แล้ว พี่ปอกกี้แล้วบ่เด้อ
กินน้ำมาได้ของมันดี
อืม อืม เอาสักท่อนดูตอนเช้านี่เอาเด้อ
เออเออเออ
เออเออ
อืม
พี่อามีทอง
อืม นี่
มันยังกว่า
กินนี้หยัง กินนี้หยัง งงมาก
เสื้อนี่
นี่นะคะหลังจากซื้อของกินอะไรต่างๆแล้วเราก็จะเดินทางต่อโอ้คุณกองวายุ สวัสดีตอนเช้านะคะ
คือไทยแล้วแพ้อีกมันไปได้ไหนคือสองเทค
เออมันจังไหน
บอกเคยสองเทคเดียวเทคเดียวเรียวๆไปเลยคุณพี่
เออ <laughs>
วันนี้เดินทางไปที่ไหนคุณก้องวายุ
สวัสดีจ้า วันนี้เราจะเดินทางไปที่ปลวกแดงระยองกันนะครับผมตอนนี้เรากำลังเดินทาง
นี่นะ
จักหน่อยนะครับผมแล้วก็ได้ออกแล้วนะเรียนรอโซเฟอร์นะฮะตามโซเฟอร์ตัดของอยู่นะฮะหลัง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 นะ นี่นะฮะผมครูจริงจังนะครับผมซื้อแนวอยู่ในกินมาสู่กินนะฮะ
นี่ ตัวแนวกินบะหลายแห้ง
สวัสดีครับพี่น้อง มามากิน สม
พุทธเอ้ยเธอแก้วบองเธอไปโอ
สมหัว
โอ้นี่ปลาส้ลิดนี่นี่
ปลาสลิด
อยู่ที่อันเอียงก่อน
อยู่ที่ตลาดเคหะ
เอียง
บ่แมน
เอาดิ มาไปถามมาซื้อมาใส่
ซีเคบอกหรือเอียงก็
ซีเค
ซี เค ปลวกแดงระยอง
แมนอยู่ที่ตลาด
ตลาดซี
ร้าน
เตา
เคบอก
เก่า
ตลาด
แมวครับ
แมนครับผมตลาดเตาตลาดเก่า
ตลาดเก่าแล้วตลาด
อืม
อืม
เต้ายังบอดังแนบๆมากินของแล้วไงพี่น้อง
อืม นั่นนะครับผม มาเด้อเดี๋ยวสื่อจะได้มาซูชูกินนี่นี่
เอาสูงว่าเป็นสีสี
อืม
ไม่อย่าง
มันก็เป็นสีส้มสีดำเลยมั้ย
เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่น เอาเนื้อกินมาสู้กันกินโอ้ยบ่แม่นลอยโทรหากันแต่มื้อเช้าพุ่นบ่
ไปยังตลาด คิดพ่อ คิดพ่อไม่กล่องแล้วหมักสูงว่า
อืม
แต่ได้สื่อสูงว่ากับแบบพิงหน่อยมา
อืม
เป็นดีจังครับ
คือสิคิดพ้อแต่อัน แฟนเบิดแท้น้อ
โอ้ ย สื่อมากินน้ำกันนี่แหละครับมาเด้อ้
เอ ยเบิดล่ะ
ทองทำมันต้องเดินในทองเด้
บอกดีๆเนี่ยปลาน้ำปลาอาม
เอ้ยเบิดล่ะ
ร้านอยู่ไหนเจ้า สามหัว
แซ่บหลายเพิ่นกินเอากินเอาพี่น้อง
อืมนี่นี่
เอาพี่หน่อยกับมี่
อืม
อืมอืมอืม
โอ้ เผ็ด
ใช่ปะ
เผ็ดค่ะ
ต้มต้ม
อืม บักพริกอีหยังคือสีส้ม
เอาพวกนั้นบอก
โอ้โห บักพริกปลอมค่ะ
อีอีเน่าตัวนั้นน่ะ
บักพริกปลอมงงมาก
จังไหนกัน พอกันนะครับผมไปทำไมไปไทยเขาหรอวะเนี่ย
ไปท่าเรียบร้อยแล้ว
อ๋อจังไหนพอกันนะครับผม
วันนี้น้องสแตมน้องน้ำตาลไม่ได้ไปนะครับน้องไม่สบายนิดหน่อยนะครับ
น้องน้องสบาย
น้องก็เลยบ่ได้ไปเด้อมื้อนี้ก็สิมีแต่แก่งชายสกันขึ้นร้องเพลงเด้อมื้อนี้
นี่นี่นักร้องใจเขา
นี่ มีแต่แก่งผู้ชายเด้อมื้อนี้พี่น้องบ่บ่มีผู้หญิงเด้อ
แข่งชายสกัน
ผู้หญิงก็สิมีป๋าน้ำผู้เดียว <laughs> มื้อแลง ขึ้นร้องเพลงนะฮะ
เมลอนนั่นเนี่ย
เออ
อืม
ลองเมรอนแทนน้องน้ำตาลเด้อมื้อแลง
แมน
ไปแล้วเด้อพี่น้องเจอกันนะฮะคืนนี้บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ